ไหนวะเงาเงา เงา
มันไม่ใช่เงา
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวไอ้นี่ไอ้ระวังระวังระวังไอ้นี่ไอ้นี่ห้องห้องนู้นห้องนู้น อะไรเอ้ามันไม่มี เงาเงาวงกบ
เออ นี่ไง เพื่อนๆสามารถยกเลิกคำบรรยายด้วยวิธีนี้ครับ ถ้าเป็นมือถือนะครับ มุมขวาบนของคลิปจะมีรูปสัญลักษณ์ ซี ซี เพื่อนๆกดได้เลยครับ คำบรรยายจะหายไป แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์จะอยู่ด้านล่างขวามือเป็นรูป ซี ซี เหมือนกันครับ กดได้เลยคำบรรยายจะหายไปครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดพาหลอนนะครับ วันนี้ผมนำคลิปล่าท้าผีของไทยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ มันจะมีทั้งความหลอน ความมัน ความฮาอยู่ในคลิปเดียวเลยครับ ของไทยเราสนุกครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รับชมนะครับ เข้ามารับชมกันได้ แล้วอย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ พิสูจน์ศาสตร์ช่องจริงครับผมใน YouTube ไปกดติดตามกันด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามนะ พี่เจ๋งบอกว่าคลิปนี้ชื่อว่า เกือบแย่เอาเชือกคนตายมาเล่น นี่คือชื่ออะไรวะนะ นี่คือชื่อคลิปของพี่เจ๋งครับ ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนะ ผมจะเล่าประวัติก่อน มีเรื่องราวเกี่ยวกับการปล้นและฆ่า เอาศพมาทิ้งไว้ที่นี่ครับ และต่อมา มีผู้ชายมาผูกคอตายเสียชีวิตที่นี่ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ ลับตาคนและเปลี่ยวมากครับผมนี่คือ ประวัติสั้นๆครับ และนี่เป็นนิก ที่เดินหน้ากล้องของพี่เจ๋ง ไม่แน่ใจว่าเป็นคนใหม่หรือเปล่า ถ้าใครรู้บอกผมด้วยว่านิกนี่คือ ผ่านแล้วใช่ไหม เราไปดูคลิปนี้กันครับผมคลิปสุดท้ายของพี่เจ๋งครับ ไป มีผู้ชายมาผูกคอตายด้วย ว้าว
นู่นเหรอ โอ้โห อาคารใหญ่มาก นี่ นี่ ปะโท
ผ่านแล้วใช่ไหมครับโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
อ่า
สัมพุทธัสสะ
ได้ดูคลิปคนใหม่ด้วย
อะไร กูก็ไม่รู้เว้ย เฮ้ย อะไรอ่ะมันเป็นของเปล่ามันมีของตั้งอยู่
ดำปีเลย จอมปลวกเปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย ก็มึงมึงเห็นแค่ตรงนั้นมันไม่เท่าไหร่กูเห็นในกล้อง
นั่นแหละมัน
หน้าโคตรน่ากลัวเลย
ใช่ เออ
มึงโอเคไหม
ผมเตรียมเก่งแล้ว
อย่าลืมคาถามีคาถาไม่ใช่เหรอ
โอ้ โอ้ครับครับ
เอ้ยคนนี้
แต่คาถามึงก็นึกถึงกูด้วยนะก่อนจะใช้คาถา
ครับ
เออไป ตั้งสติเด้อนิกเด้อ
เออ
ดูให้ทั่ว
มีคนเคยบอกว่านิกมีคาถาเด็ดอยู่
งูสาบเขาโตโตสมาธิะ
อะไรอะ
ใครนั่งเก้าอี้อะ
ดูดิ
ไหนอะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไหนวะเงาเงา
โอ้โหเก้าอี้ไอ้เหี้ย
เงา
มันไม่ใช่เงา
ไป หยุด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 กลับมากลับมา เออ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 มันเป็นมันเป็นลักษณะนั่งจริง
ตอนผมเห็นทำไมเก้าอี้มันลอยวะ
นะโมตะสะ
ผมเห็นเก้าอี้มันลอยเหมือนเขา เอ้าเอ้านี่เสียงอะไรวะ
เอ๊ะ
ไม่รู้
เหมือนพูดไม่ค่อยชัดหรอ
พี่เอ๋ย
อะไร
อุ้ยเดิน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 อุ้ยไม่มีเงาด้วย
มึงจะไม่ไม่หยุดดิ
ว่าแล้วคุณได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
เดินเข้าไปเดินเข้าไปดูตรงเก้าอี้ก่อนไป เอาดี กูก็เสียวใต้ถุนเสียงเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ย
ได้ยิน มัน
อะไรวะ
ก็ผมถึงบอกว่าแม่งมันมีใครยืนใครนั่งใครเดินอยู่ตรงนี้ตลอดแล้วความรู้สึกกับเก้าอี้เนี่ย
โอ้ยเก้าอี้ไม้จริงด้วย
เฮ้ย เดินเข้าไปเดินเข้าไปเข้าประตูนู้น กูไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ย อ้าวไอ้นี่ไอ้ระวังระวังตกระวังตกระวังตก
ระวังตกระวังตกระวังตกใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยทำไมมาอย่างนั้นวะโอ้โหคนโอ้โหโคตรร้อน
โอ้ โอ้ย
อุ้ย
เลย
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันต้องผ้าเขาต้องมาไว้อย่างเงี้ย ฮะ
โอ้ย
เอาละกูเข้าตรงนี้เลยเข้าได้ไหมลองเดินอ้อมดูดิ โอ้โห ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีผีตายโหงให้รับให้รู้ครับ
โอ้โหตรงนี้นี่น่ากลัวอยู่
ไปได้ไหม
ได้ครับ
กลิ่นเน่าไอ้นิก
กลิ่นเน่ามันตั้งแต่ห้องเลย
โอ้โหข้างล่างก็น่ากลัว ไหน ปะท่อ
โอ้ ย
ปะท่อ้
โอ ยขนลุกจังวะ
เออกูก็ขนลุก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศษเส
อะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตัด
อะไรมึง
เข้าไปห้องนั้นเนี่ย
มึงหนีอะไรเนี่ย
ตอนแรกอยู่ห้องขวามือ
นโมตัสสะปะ นิกนิกเข้ามานี่ก่อนนิกเข้าเข้ามานี่ก่อน ไปโต๊ะเก้าอี้ก่อน
ห้องมือก็กลัววะ
หืมหมาเห่า
จับได้ไม่เชื่อ
กูก็ไม่รู้มันมาจากไหน
โอ้โหเชือกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนใครเดินอ้อมเลยวะ
ใครเดิน
ความรู้สึกไงเนี่ย บอกแล้วเหมือนใครเดินอ้อมมา
ไอ้นิก
เฮ้ย เฮ้ย เฮียใครเดินนะ
อะไรใคร
ใครตัดไปอ่ะ
ไหน
เมื่อกี้ผมเห็นใครเดินตัดไปตรงหน้าต่างอ่ะ
นิก
เฮ้ย
อะไรวะ
เอาเอา
ได้ยินยินได้ยินได้ยินมึงคุยกับเขาเลย
ครับ
อืม
เป็นอะไรครับ อย่าห้อยหัวนะ
พี่แต่พื้นแม่งไม่มีอ่ะมันไม่มีพื้นนะผม
อ๋อโอเค
ได้ครับ
สปปเนาะ
ออกมาเลยครับทำมาได้ทำมาเลยครับ
พื้นก็ไม่มี ไอ้นี่
เฮ้ย
อุ้ย
บอกแกแล้วอีเหี้ย
เชือกสั่นด้วย
เชือก เชือกมันแข็งอ่ะ
เชือกเชือกอะไรมึงวิ่งทำไม
นี่ใครตัดไปตรงเชือกนี้
ใครตัด
เอ้ามันขึ้นไม่ได้
มันไม่มีอะไรก็ต้องปีนปีนขึ้น
เอาเก้าอี้มาเหยียบ
เออโอ้ยมึงเอาอย่างนั้นเลยเหรอ ไอ้นิกถ้ามันเป็นเก้าอี้ที่เขาผูกคอตายจริงๆอะ
ไม่ต้องกลัวผมใส่ท้ายครับเฮ้ย
มึงหนาๆนะมึงใส่กระถางมึงยังเบลอเลยมึงอย่าลืมนะว่าเก้าอี้มันออกมาจากห้องเองนะ
เออ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
นางหัวกูลูกเลยไอ้ห่า
นิกขึ้นไป นะโมตัส
เฮ้ยเฮ้ย คุยอะไรวะ
เดี๋ยว
ยินเสียงนี่
นิกเดินไป
โอ้โหระวังเลยนี่
โอ้
ครับ เฮ้ย เก้าอี้เลยเหรอ
เก้าอี้อยู่ตรงนู้น
เก้าอี้นู่น
เดินไปเดินไปก่อนดิ โอ้กูระแวงเว้ย
มีใครวะ
ใครอะอยู่เฉยอยู่เฉย
ฮะ
อย่าวิ่ง หวัดดีครับ
หนังหัวผมลุกอีกแล้ว
กูไม่น่าหวัดดีเลยเฮีย
เฮ้ย กิ่งไม้ตัวนี้ขยับเฮีย
ไอ้นิกมีเชือกด้วย
ครับ มีเชือกจริงด้วย ตัวนี้ผมกิ่งไม้ตัวนี้ขยับ
เดี๋ยว พี่เพื่อน
กิ่งไม้ขยับมาตอนแรกอะ
กูอยากจะรู้
เฮ้ย
อะไร
ไม้ตัวนี้มาจากไหนเฮีย
โอ้โห ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี
เดี๋ยวไปเจียกตก
ไม่ได้เลยเฮีย
ได้กูจะเดิน
ผมไม่ไปนะผมกลัวกลัว
กูเออเออกูจะดูเชือก เชือกมันต้องมีที่มาที่ไปเว้ย
ใช่นั่นก็เชื่อ
ใครเดินใครเดิน ใครใครเดิน
ใครเดินไม่รู้
ใครเดินตรงที่ผูกคอ
หมาก็หอนใช่
พอเลย
เฮ้ย ไอ้นิกมึงจะบ้านิก
เฮ้ยได้ไง
จะบ้าหรอ
อุ้ยลอยเหรอเฮ้ยตรงนั้นมันข้างนอกเหรอ
โอ้โห ไอ้นิก
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเสียว
ตรงนั้นมันมีมันมีที่เดินด้วยเหรอ
หนังหัวลุก ไอ้นิก มึงมึงอยู่เฉยนะคาถามึงดีใช่ไหม
ดีครับ
อืมใช้คาถามึงให้คุ้มค่า ตอนนี้กู ใช้คาถามึงให้คุ้มค่าเชือกมัน
ความรู้สึกใครอยู่ข้างหลังวะ
อะไร ไม่มีหรอกมึงคิดเอาเองมันไม่มีใครอยู่มึง
ความรู้สึกมันบอกเหมือนเฮียบอกไง
เออความรู้สึกมันบอกเออใช่แต่มึงคิดเอาเอง เชือกมันต้องมีที่มาที่ไป
อ้าวอ้าวจริงไหมเฮีย มันก็ยืนอยู่ข้างหลังผมจริงนะ
เฮ้ อะไร นี่ เชือกมันมีที่มาที่ไปของครับพี่เพื่อน นี่แล้วก็ตรงนั้นเป็นคานที่เขาผูกคอ ตุ๊กแกร้อง
มีระเบียงเหรอ
ไอ้นิก มึงอย่าหนีกูนะ เออ นะโมตัสสะ กูจะมาดูฝั่งนี้
กูเห็นใครเดินลงบันไดวะ
ใครใครวิ่งไปดูดิวิ่งไปดูดิ ตรงไหน
นี่เลย
ไหน
ห้องนั้นนะครับ
ห้องไหน
อันนั้นมันตู้ใช่ไหม
เออ เสียงมีเสียงเสียงข้างบนก็มีไม่ไม่ไม่
ไม่เห็นอ่ะพี่สิริพร
มันมาจากไหน
ผมไม่ได้ยินเสียงในตู้อ่ะ
เสียง เสียงตู้เดินไปดู
ตู้ครับ
เดินไปดูโอ้ยเร็วๆนะกูก็กลัว มีไหม
นี่ครับ
กูเชื่อว่าเป็นตู้ของตะคนที่มาอาศัยอยู่ที่เนี่ยที่ผูกคอตาย
เฮ้ย
เสียงใครวิ่ง
ใครวะ
เฮ้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต แม่งจะอุ้ยใครนั่ง
เฮียเฮียไม่ต้องรอบตัวผมเลย
อะไร อะไรรอบตัวมึง
จริง เฮ้ย
เสียงตู้เหรอเสียงตู้ดังอ่ะ โอ้ไอ้นิกไอ้โหดไอ้เหี้ยม
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้นิกระวัง
เห็นเห็น
มึงอย่าเล่นงั้น ระวังตะปู
เคมีมันได้นะพี่เจ๋งเลย
เอาเอาเอาไม่เกี่ยวกูนะตั้งสติตั้งสติตั้งสติ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ตู้เฮียเฮีย
เฮ้ย ไอ้นิกมึงอยู่ข้างล่างคนเดียวนะกูไม่ได้อยู่กับมึงนะ
ตายเนี่ยรู้สึกมันแรงกว่าเดิมอ่ะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เฮ้ ย ไอ้นิกไอ้นิกห้องห้องนู้นห้องนู้นเมื่อกี้มีคนไม่ได้อยู่กับมึงนะ
ตายเนี่ยรู้สึกมันแรงกว่าเดิมอ่ะ
แปลกๆนะเดี๋ยวดูนะดู
นะโมตัสสะภะคะวะ
ดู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  มาไงวะน่ะเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ ย ไอ้นิกไอ้นิกห้องห้องนู้นห้องนู้นเมื่อกี้มีคนยืนผูกคอ
ใช่ไหม
แล้วก็มีเก้าอี้อ้าวเก้าอี้อยู่นี่แล้ว อยู่นี่
เฮ้ยอันนี้กี้แปลกดีว่ะ
เก้าอี้อยู่เข้าไปในห้องดีแล้วเมื่อกี้มันมีใครยืนผูก ห้องที่ผูกคอน่ะเดี๋ยว ก็ใช่ไง นี่ไงเก้าอี้
มาได้ไงวะ
แต่เมื่อกี้มันมีใครยืนผูกอยู่ นิกอยู่เฉยๆกูอ้าว มันมีมือ มัน เฮ้ย ไอ้นิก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  นิกนิกนิก นิกนิกไอ้เชิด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 ดูไลฟ์สดอยู่ไหมเชิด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 นิกนิกเดี๋ยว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  เอาไอ้เหี้ย เฮ้ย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 
ผ่านเลยกู
เดี๋ยวเอามานั่งลงนั่งลงเอามานั่งลงนั่งลง
ช็อกช็อกช็อก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งแรงเว้ยตรงนี้
ช็อกเหรอ
ตรงนี้แรงนะเชิด เดี๋ยวมึงอย่าระแวงดิ เดินเข้าไป
เอาเก็บไปหนึ่ง
ไป ไป เดี๋ยวให้ให้นิกมันพักฟื้นกันพี่ เฮ้ย
เดี๋ยว คือได้ยินปะ
โอ้ไฟฉายไอ้นิก
ใช่ไฟฉายก็จริงแต่เฮีย
ไป เดินเข้าไป ไอ้เชิด
เสียงอะไรวะ
มันเป็นเสียงต่างเสียงต่างชาติ
ใหญ่ๆใช่
กูกูจะพูดหลายทีมันไม่ใช่ภาษาไทย มันมีแต่เสียงไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเชิดเชิดเชิดตั้งสติ เชิดตั้งสติตั้งสติไม่ต้องกลัวกูอยู่นี่กูอยู่นี่
เป็นไง เป็นไงครับผม
ค่อยๆข้ามมา
เงาดำยืนอยู่ข้างๆ
ผิวไหวเหมือนสายน้ำ
อ้าวเฉิดเห็นแล้ว
ไม่ต้องกลัวอยู่กูไม่ต้องกลัว มึงช่วยกูได้เยอะจริงๆเฮ้ยเสียง
ไปคนเดียวเลย
มึงอย่าบังดิ มันมี เอ้า ไอ้เหี้ยไม่ใช่เงา เสาหรือเงาแผ่นไม้
เงา ไม่มีครับ
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่ เหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างบน
อืม เป็นโปร่งแสงอยู่ด้านบนนี้เหรอ
โอ้ยกูระแวงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเว้ยไอ้เหี้ยข้างบนก็ระแวง
นิกไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้จะไปทางไหนเลย อะไรอะ อะไรมึงไปไหน
เออตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาละแม่ยืนทำเหี้ย
อ่าอ่าดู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 อะไรนี่นะดูอะไรนี่นะ ทุกคนดูดูดู เออคุณบางมานบอกว่าตัวบวมมากเลย บวมจริงว่ะ เนอะ ดูแบบลักษณะ ดูรูปร่างแบบใหญ่ ดูดิกำแพง
เอาละแม่ยืนทำเหี้ยอะไรเล่า โอ้ยตรงนี้ก็เสียว
มีประเด็น
เดินไปตรงที่ เดี๋ยวกูจะเดินทางนี้
ผมอะ
มึงเดินอ้อมทางนู้นไงแต่มึงต้องถึงก่อนกู โอเคไหม เอาละเว้ย ไม่มึงก็กูนี่แหละเชิด โอ้ยเส้นยึดเส้นยึดโอ้ยเส้นยึด มึงไปไหน อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดิ
ฮะ
มีร่างผูกคออยู่ครับ
ไหน
เธอเธอใจเย็น
เอาที่เดินตะกบเดินเดินประกบกันมาสิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตไม่มี โอ้ยเฮียนี่ฉลาดกว่ากูอีก
อื้อหือ
ไอ้เจิด ตั้งสตินะ เฮ้ย มีดิ <laughs> มีดิ มีดิ เฮ้ยมันมีดิ ฮะ
อื้อหือ
มีดิ
โอ้โห นี่ครับผมหยุดให้ชัดๆกันไปเลยเนี่ยครับทุกคน โอ้โห หน้าดำปี๋เลย
มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เลยต้นตีนเลย แม่งมีตั้งหลายประตูไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาหากู
เราสต็อปได้ครับผม
แม่งอธิบายไม่ถูกเว้ยมันเป็นลักษณะที่หนึ่งเราไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้คือเราไม่เคยเจอ คือที่แบบมานิ่งๆนิ่งๆแบบเนี้ย ไม่ต้องข้ามมา อยู่ตรงนั้นเลย เชื่อกู
เก้า
นั่งเลย
เก้าอี้นี่คือแบบ
เออ
หืม เป็น item แบบไอ้นี่มากเลย
อะไรไม่มี อะไรก็กูก็ดูอยู่เนี่ยมันไม่มี
อะไรวะ
ไม่มี อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมึงเห็นอะไรมึงพูดมา อืม อืม อะไรเอ้ามันไม่มี เงาเงาวงกบ
เออเอ้ยเงาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่ไง
ไอ้ชาติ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 มานี่ชาติมึงไปไหนโอ้ยเหี้ยจะเอาเก้าอี้มาเหี้ยเลยลูก
เก้าอี้ไปเนี่ยปะ
มันไม่ใช่เงาวงกบเว้ย
เก้าอี้ติดตูดมาเมื่อกี้
มามามา
โอ้โหแม่งโคตรมันเลยว่ะทุกคน
ถอยเลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไม่ผิดหวังจริงอะครับเอาของพี่เจ๋งมาเปิดอะ สนุกครับ ถ้าอยากหาความสนุกความหลอนและความฮาต้องคลิปพี่เจ๋งครับนี่แหละครับ ครบรสอยู่แล้วพี่เจ๋ง ขอบคุณคลิปจาก พิสูจน์ศาสตร์ของพี่เจ๋งแล้วก็เชิดแล้วก็นิกด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆนี่คือคลิปบางส่วนของพี่เจ๋งนะครับผมเข้าไปเลยพี่เจ๋งตั้งชื่อคลิปนี้ เกือบแย่เอาเชือกคนตายมาเล่นนี่คือ คลิปชื่อเต็มๆของเขานะครับแล้วก็คลิปเต็มๆไปดูยาวๆได้เลย นี่คือบางส่วนแค่นี้บางส่วนนะคลิปเขาสองชั่วโมงนะ ไปเลยนั่งดูไปเลยสุดๆมันมากครับผมเราเจอเงา ที่มันตัวบวมๆนั่นใช่ฝรั่งไหมผมคิดว่าตัวใหญ่ๆตัวสูงๆใหญ่ๆเลยไงผมคิดว่าน่าจะเป็น ฝรั่งมีมีคนบอกอยู่ว่าเป็นฝรั่งหรือเปล่าแต่ฝรั่งนี่ไม่ใช่ผูกคอตาย ใช่ไหม ไม่แน่ใจเขาไม่ได้บอกอยู่ว่า ฝรั่งผูกคอตายหรือว่าฝรั่งถูกฆ่าแต่ที่รู้ๆเลยคือร่างบวมแบบเป็นร่างดำใหญ่แล้วอีกร่างหนึ่งที่ที่ผมสต็อปให้เห็นแบบอันนี้อันนี้อันนี้อันเนี้ยอันนี้ อันนี้ร่างใหญ่เว้ยทุกคน อันเนี้ยเรามาย้อนดูกัน อันนี้คือร่างใหญ่อะผมคิดว่าแบบน่าจะเป็นฝรั่งเหมือนทรงแบบ หุยสุดยอด และอีกคลิปเออและอีกร่างหนึ่งที่อยู่ตรงบรินี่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 โอ้โหอันนี้ อันนี้คนละร่างกับเมื่อกี้นะ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าคนละร่างกันนะเว้ยอันนี้คนละร่าง สุดยอดสุดยอดครับผมพี่เจ๋งครับจบแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้ผมด้วยและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบไลฟ์สด ผมไลฟ์วันจันทร์อังคารพฤหัสนะครับผมสามทุ่มเป็นคลิปแบบสดใหม่ๆเลยครับผมอย่าลืมเข้ามาแวะทักทายกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม ในคลิปหน้าหรือไลฟ์สดวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ